รถยนต์พลังงานไฮโดรเจน Fuel Cell Electric Vehicles กำลังได้รับความสนใจในฐานะทางเลือกใหม่ ที่อาจมาแทนที่รถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ Battery Electric Vehicles ในอนาคต เนื่องจากมีข้อดีหลายประการ เช่นระยะทางการขับขี่ที่ยาวนานขึ้น และเวลาการเติมเชื้อเพลิงที่สั้นกว่า ระยะทางการขับขี่และประสิทธิภาพ รถยนต์ไฮโดรเจนรุ่นใหม่ๆ มีความสามารถในการขับขี่ระยะทางที่ยาวนานขึ้น ตัวอย่างเช่น Hyundai Initium สามารถวิ่งได้ถึง 650 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ในขณะที่ Toyota Mirai XLE สามารถวิ่งได้สูงถึง 647 กิโลเมตร ความสะดวกในการเติมเชื้อเพลิง หนึ่งในข้อได้เปรียบของรถยนต์ไฮโดรเจน คือเวลาการเติมเชื้อเพลิงที่รวดเร็ว โดยใช้เวลาเพียง 3-5 นาทีในการเติมไฮโดรเจนจนเต็มถัง ซึ่งสะดวกกว่าการชาร์จแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้า ที่อาจใช้เวลานานกว่า ความท้าทายและอนาคตของรถยนต์ไฮโดรเจน แม้ว่ารถยนต์ไฮโดรเจนจะมีข้อดีหลายประการ แต่ยังมีความท้าทายที่ต้องเผชิญ เช่น ต้นทุนการผลิตที่สูง และโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสถานีเติมเชื้อเพลิงที่ยังไม่แพร่หลาย อย่างไรก็ตาม หลายบริษัทกำลังลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ เช่น BMW ที่ประกาศลุยตลาดไฮโดรเจน ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจ และช่วยผลักดันให้ไฮโดรเจนเข้ามาสู่ตลาดรถยนต์แห่งอนาคตได้ สรุปตอนนี้ รถยนต์พลังงานไฮโดรเจนมีศักยภาพที่จะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในอนาคต แต่ยังต้องการการพัฒนาเพิ่มเติมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและการลดต้นทุน เพื่อแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่ มีความเป็นไปได้แค่ไหน ที่รถไฮโดรเจนจะมาแทนที่รถ EV รถยนต์พลังงานไฮโดรเจน และรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ ต่างมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน การที่รถยนต์ไฮโดรเจนจะมาแทนที่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์นั้น ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาในหลายด้านดังนี้ ข้อดีของรถยนต์พลังงานไฮโดรเจน ระยะทางการขับขี่ที่ยาวนานขึ้น รถยนต์ไฮโดรเจนสามารถวิ่งได้ระยะทางที่ยาวนานกว่าเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้า เช่น Hyundai Nexo สามารถวิ่งได้ประมาณ 500-600 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง เวลาการเติมเชื้อเพลิงที่สั้น การเติมไฮโดรเจนใช้เวลาเพียง 3-5 นาที ซึ่งเร็วกว่าการชาร์จแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าที่อาจใช้เวลานานกว่า ความท้าทายของรถยนต์ พลังงานไฮโดรเจน โครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่พร้อม ปัจจุบันสถานีเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนยังมีจำนวนจำกัด และการตั้งสถานีเติมเชื้อเพลิง มีความซับซ้อนกว่าสถานีชาร์จไฟฟ้า ทั้งในเรื่องการผลิต จัดเก็บ และขนส่ง ต้นทุนการผลิตที่สูง รถยนต์ไฮโดรเจนยังมีราคาสูง เนื่องจากเทคโนโลยีที่ยังใหม่และยังไม่แพร่หลาย ข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้า โครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมกว่า สถานีชาร์จไฟฟ้ามีการพัฒนาและขยายตัวมากขึ้น ทำให้การชาร์จไฟฟ้าสะดวกขึ้นสำหรับผู้ใช้ ต้นทุนการนำไปใช้ที่ต่ำกว่า ค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟฟ้าต่อกิโลเมตร มักจะต่ำกว่าค่าใช้จ่ายในการเติมไฮโดรเจน สรุป แม้ว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนมีข้อดีในด้านระยะทางการขับขี่ และเวลาการเติมเชื้อเพลิงที่สั้น แต่ความท้าทายในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และต้นทุนการผลิตยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญ ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้ามีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่า ดังนั้น ในปัจจุบันยังไม่มีความชัดเจนว่ารถยนต์ไฮโดรเจนจะมาแทนที่รถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ แต่ทั้งสองเทคโนโลยีอาจพัฒนาไปพร้อมกัน และเสริมสร้างกันในอนาคต หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ